จอดโรงเรียน
อ๋อเหรอ
กูก็เจอไอ้บังค่ายโรตีว่ามันน่าสงสาร
ทำไมเอาแวะซื้อเหรอ
ก็จะแวะซื้อมานี่แน่ก็คุยกันว่าบังมาอยู่ประเทศไทยนะเป็นยังไงขายดีไหมมันก็ บอกอีนี่ก็ลุ่มดุมดอนดอน
อ๋อเหรอ
ก็ขายไปเรื่อยเปื่อยมันพูดกูงี้
อ่ะ
มันก็เลยถามกูว่านี่พอหนุ่มพอหนุ่มอีนี่เปลือกกุ้งนี่พอกินแล้วเนี่ยทิ้งไหม
อืม
กูก็บอกเอาเปลือกกุ้งอะมันไม่มีประโยชน์เราก็ต้องทิ้งสิมันกินไม่ได้
อ่ะ
ไอ้บังบอกโอ้ยอีนี่เป็นประเทศฉันเปลือกกุ้งฉันไม่ทิ้งนะ
เอา
ฉันเอาเปลือกกุ้งที่กินแล้วไปเข้าเครื่องรีไซเคิลบดบดบดทำออกมาเป็นข้าวเกรียบกุ้งส่งขายประเทศไทย
โอ้โห
เฮ้ยแม่งขิงกูเว้ย แล้วมันก็ถามกูว่าอีนี่มาฝรั่งกินกินเคี้ยวๆแล้วทิ้งไหม กูก็บอกต้องทิ้งเพราะมาฝรั่งกินแล้วมันไม่มีประโยชน์ต้องทิ้ง
อืม
ไอ้บังมันก็บอกโอ้ยอีนี่ถ้าเป็นบ้านฉันฉันไม่ทิ้งหรอก
เอา
ฉันเอามาฝรั่งที่เคี้ยวแล้วไปเข้าเครื่องรีไซเคิลบดบดบดทำออกมาเป็นถุงยางส่งขายประเทศไทย ไม่ขิงกูจัดเลยอะ
โอ้โห ทำไมมัน
กูก็เลยถามมันว่าไอ้บังถุงยางบ้านมึงที่ใช้แล้วว่ามึงทิ้งไหม ไอ้บังมันก็บอกอีนี่ต้องทิ้งเพราะถุงยางมันสกปรก
อืม
กูก็บอกอ๋ออีนี่บ้านกูไม่ทิ้งหรอกถุงยางที่กูใช้แล้วนะกูเอาไปเข้าเครื่องรีไซเคิล
อืม
บดบดบดทำออกมาเป็นหมากฝรั่งส่งไข่อินเดีย ไอ้สัตว์ให้แดกทั้งประเทศ
นี่มันก็โอ้โหไปหัวร้อนเขาก็
โมโหไงมันทิ้งกูอะ
แค่เล่าให้ฟังเข้าใจไหม
มันไม่ใช่อย่างงี้มันทิ้ง
ก็บังไปหน่อยบังก็ดีๆนะเด็กเพื่อคนไหม
นะ กูชื่นใจนะเก้าอกเก้าอี้เต็มเลยวันนี้
ทำไมอะ
เอาคนเต็มเลยเข้ารอดูเราเขายากมา
เฮ้ย
ไม่อยาก
ปะโท
อะไร
ต้องเห็นหมดนะเนี่ย
เห็นอะไรเรา
มึงก็บังก็ดีมึง
ก็กูก็บังกูชื่นใจคนดูเยอะ นี่เฮ้ยทำไมวันนี้งวงมึงเรื่องจังวะ
อะ ไม่สบายดิ เออ
งวงป่วยเนาะ
นี่มึงบังไปก่อน
กูบังอยู่
เดี๋ยว เออเห็นตูดมึงหมดแล้วเนี่ย
ไม่ต้องกลัวแล้วกูคุมอยู่
ปะโทเออ มึงนี่ บังไว้ก่อน
บังอยู่เนี่ย
เดี๋ยว เอ้ย มึงจะมาเล่นอะไรเนี่ย
มันมีเสียงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องรีบใส่ก่อน
ต้องรีบใส่มีคนมาเห็น
เออ
นี่มัวแต่บังข้างหลังข้างๆท้ายมึงใหญ่เลยนุ
เออ
นี่บังได้แต่อย่าตดใส่กูนะ
เออ
เหนื่อยนะทนได้เหม็นกูทนไม่ได้แล้ว
เออ
นั่นแน่ใส่ไปร่วมเบ้า
เออ ได้ได้ได้
อ๋อ
เฮ้ย
อะไร
ใส่อย่างนี้ใช่ไหมวะ
ถูกแล้ว
ถูกใช่ไหม
เออแล้วก็ใส่เสื้อ
เสื้อเสื้อเสื้อ
เดี๋ยวใส่หัวที่หลัง
ไง มามามา
ฮัลโหลสวัสดี
อะไรแล้วนี่มึงทักทายใครอีก
คุณจูโด
คนที่ไหนอะ
คุณจูโดเขาเป็นคนอังกฤษ
อะไร
เออไอ้นี่ชอบสั้นจอนจูโดเนี่ย
แต่งจรเหรอ
เอ้ยจูโดเขาไม่ค่อยอยู่กับที่หรอก ไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย
อะไร มามา ถูกไหมเนี่ย
ถูกแล้วแล้วมึงก็ใส่หัวใส่ข้อมือด้วย
นี่กูต้องใช้ยางมัดไหมเนี่ย
ทำเหมือนเข้าทุกอย่างสิ
ไม่ต้องไม่ต้อง ได้ได้
เออข้อมือมึงพอดีเนาะ
เออ
เออมึงไม่พร้อมนี่มึงไม่ได้เป็นโรคอ่ะ มึงก็ใส่อะไรมึงก็พอดีหมดอ่ะแหละมันสุขภาพดีไง
โรคอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาเป็นโรคอะไรมั่งก็ไม่รู้ แห้งๆอย่างนี้มึงว่าเอดแห้งไหม เอดแห้งปะ คือ เนี่ยมันจะมีดอกเป็นจุดนี่แหละ แล้วมันก็จะลอกแต่เดี๋ยวนี้เอดอะรักษาหายแล้ว มึงเชื่อกูเหอะคนที่เป็นเอดอะหายทุกคนรักษาหายเขามีตัวยา
อะไร รู้ได้ไง
เอ้าไม่เห็นไงดอกกูไม่เห็นมีเลยเนี่ยหายไปแล้ว เป็นก้อนมันอีก
นี่มันจะเป็นทุกโรคเลยเหรอ
หายไปแล้วอย่าลืมเข็มขัดด้วย
เอา
อันนี้กูเปลี่ยนให้มึงแล้วมึงเปลี่ยนให้กูด้วยนะ
พอดีไหม
มีสง่าราศีขึ้นเยอะเลย
เอามามามา
เออนั่นแน่นี่แล้วมึงเคยเห็นไหมเจ้าเขาขี่ม้า
ไหน
เราไม่ต้องขี่ม้าแล้ววันนี้เดี๋ยวมึงกับกูขี่ไอ้เคเข้าเมือง
เออขี่ไอ้เข้เหรอ
เออ
แล้วมันหน้าหนาวลงน้ำไม่เย็นเลยเหรอ
มึงก็ไม่ต้องลงที่ตะกายเอาบนบกเอา
แล้วยังไงต่อใคร
เปลี่ยนนี่เปลี่ยนให้กูดิ
ไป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 เปลี่ยน
เปลี่ยนให้กู